โจ๊กปรินซ์บางรักนะเจ๊โจ๊กปรินซ์บางรัก นี่ดูเขาทำ แค่ ลูกชิ้นหมู หมูสับเขาก็หนึ่งคนแล้วอ่ะ โหได้กลิ่นไหม้ไหมคะ ของเขาต้องไหม้นะสูตรของที่นี่ต้องไหม้ ต้องไหม้เท่านั้นเออ <laughs> ไม่ไหม้มัน
โจ
ไม่ไหม้มันไม่อร่อย
เออ
เออใช่ไหมเออคุณแม่สบายดีเหรอคะ
สบายดีค่ะ
อ๋ออันนี้รุ่นลูกใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อรุ่นลูกโอเค แล้วคุณแม่ยังมาขายอยู่ไหม
ไม่ได้ขายแล้วลงมานั่งดูลาดราว
เหรอบางวันพี่ผ่านมาพี่เห็น นานๆทำทีนะเออ้
ได
โอ้โหแบบ เหลือเชื่อเหลือเชื่อ ไม่ทุกหม้อ เออกินไม่ไหม้เนี่ยอร่อยตรงกินไม่ไหม้นี่แหละโอ้ดูคนนะ คนเยอะมาก